กะเว้าถึงเรื่องแก้วมังกรคือเก่าเนาะครับกะคลิปนี้กะยังอยู่กับแก้วมังกร หลังจากที่เฮาบำรุงใส่ปุ๋ยใส่หยังเรียบร้อยให้ฮอร์โมนฉีดยาฉีดบำรุงดอกบำรุงใบเรียบร้อยแล้วก็แก้วมังกรจะเริ่มออกดอกนะครับในช่วงเดือนพฤษภานะครับช่วงเดือนพฤษภา นะครับอันนี้ดอกก็เริ่มเหี่ยวทำเหี่ยวครับแล้วก็หักนะครับ อันนี้ระยะการปลูกนะครับระยะการปลูกของแปลงนี้อยู่ที่ประมาณ40เซนนะครับ40เซนสำหรับแปลงนี้ปุ๋ยที่ใส่ก็เป็นแกบธรรมดาฝั่งหนึ่งเป็นแกบ อีกฝั่งหนึ่งเป็นขี้เดือยนะครับขี้เดือยก็ กระสอบละ80 บาทนะครับ กระสอบ50โลบานเท่าละ80 บาทนะครับอันนี้ ฉีดยาบำรุงดอกบำรุงใบบำรุงต้นเรียบร้อยครับ คือแก้วมังกรจะเริ่มออกดอกในเดือนพฤษภาคมนี้ครับ แล้วแต่ความสมบูรณ์เนาะ ระยะการปลูกกับบ่มีอย่างไรครับบางแปลงกับปลูกห่างบางแปลงกับปลูกที่ อันนี้ก็คือดอกน้อยๆนะครับดอกน้อยเริ่มออก อันนี้ ก็จะเป็นดอกใหญ่นะครับดอกใหญ่อันนี้ก็เป็น นี่แหละครับเป็นขี้เลื่อย แปลงนี้ปลูกอยู่เทิงภูเขานะครับที่เขาใส่ขี้เลื่อยได้เพราะว่าอย่างนี้ บนภูเขาจะมีฝนตกอยู่เรื่อยๆจังซี่นะฝนตกอยู่เรื่อยๆมันก็เลยแบบว่าการสะสมความร้อนหยังมันก็สิน้ำฝนมันก็สิช่วยระบายไปนะครับ อันนี้ก็นี่เป็น โรคของแก้วมังกรนะครับโรคตัวนี้บ่ฮู้ว่าคือหยังแต่ก็เคยได้มาฉีดยาอยู่ครับได้มาฉีดยานะครับได้มาฉีดยา ป้องกันก็ป้องกันได้ระดับหนึ่ง นะครับ แก้วมังกรนะครับจะออกดอกตาม หนามหรือตามตานะครับตามตาตามหนามบางอันก็ออกดอกพุ่นละครับ บางอันก็ออกดอกอยู่ ก้านหนึ่งออก 3-4 ก็มีแต่ ทางเจ้าของแปลงเขาจะเหลือไว้อยู่แค่ประมาณดอกเดียวนะครับดอกเดียวแบบนี้ดอกเดียวนะครับอีกหนึ่งอาทิตย์ก็สิบานก็สิพอหักเนาะพอดอกเหี่ยวก็สิ เริ่มทำการหัก เว้นไปอีกอาทิตย์หนึงก็จะเริ่ม ห่อ ถุงห่อก็มีหลายอย่างเป็นถุงกระดาษถุงพลาสติกถุงผ้า ถุงผ้าดำก็มีหลายอย่างหลายแบบแล้วแต่แปลงที่จะใส่อันนี้นี่ครับหนึ่งก้านก็ออก2ดอกก็มีออก2ออก3ออก4ก็แล้วแต่นะครับออก2ออก3ออก4แล้วแต่นะครับ สำหรับแปลงนี้ก็ถือว่าความสูงของ อันใดล่ะ ความสูงของนั่งร้านนะครับพอดีนะครับอยู่ในระดับที่พอดีนะครับอยู่ประมาณ160 150 60นะครับ เหมาะสำหรับการห่อการตัดแต่งนะครับการตัดแต่งข้างบน เราจะบ่ได้ยื้อสูงจังซี่นะแต่พอดีนะครับพอดีนะครับแปลงนี้ก็ ความกว้างของระหว่างแถวก็ โดยประมาณน่าจะประมาณ5 เมตรนะครับระหว่างต้นระหว่างแถว น่าจะประมาณนั้นนะครับเพราะว่า รถที่ใส่เขามาเข็นน่ะคือสามารถเข้ามาได้นะครับอาจจะบ่ถึงก็ได้เนาะอาจจะบ่ถึงได้โดยประมาณ4 เมตร5 เมตร นะครับอันนี้ก็เป็นภาพโดยรวมของแปลงนะครับแปลงแก้วมังกรนะครับด้านบนก็จะมีเป็นเหล็กนะครับหลากยาวเอาไปห้อยสายไฟนะครับสายไฟก็ปล่อยไปตามยาวนะครับตามยาวของแปลงนะครับ คลิปนี้อาจเป็นคลิปแรกก็เฮ็ดไปเรื่อยๆครับก็บ่ได้ คาดหวังอีหยังหลายนะครับฝากแค่กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปจะปรับปรุงและพัฒนาให้ดีขึ้นเรื่อยๆครับครับผมสำหรับช่อง ทิดเต่า ชาเนลนะครับก็กราบสวัสดีครับ